สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันเช่นเคยกับเซลล์ปีใหม่ อีซูซุเชียงรายในกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงจังหวัดเชียงรายของเราเองเป็นที่ประจำการของเราเลย <laughs> ค่ะวันนี้นะคะก็ไม่พลาดเลยที่ปีใหม่จะพาทุกท่านไปรีวิวรถอีกแล้วนะคะ ก็เป็นคันด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถรุ่น Spacecab สามจุดศูนย์ S สีเงินเซอร์แมทหรือบ้านเราเรียกว่าควันบุหรี่นั่นเองนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าจัดโปรโมชั่นพร้อมแม็กแต่งซิ่ง เป็นลายไหนนะคะ โหลดหน้าเท่าไหร่ โหลดหลังเท่าไหร่ ยางหน้าเท่าไหร่ ยางหลังเท่าไหร่ โอเค <laughs> ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชม detail ด้านนอกด้านในพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ กับคันนี้นะคะ รถซิ่งจัดทรงจบครบเครื่องออกศูนย์เนาะ คันนี้เป็นรถรุ่น Spacecab สามจุดศูนย์ S สีเงินเซอร์แมทหรือบ้านเราเรียกว่าควันบุหรี่นั่นเอง สำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ก็จะมีสีนี้เลยนะคะ สีควันบุหรี่ แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวไซบีเรียนไวท์ ซึ่งสีขาวไซบีเรียนไวท์ราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาท นะคะ เห็นไกลๆนะคะ อืม สีนี้จัดใส่แม็กลายเวลขอบเงินแบบนี้นะคะ โหลดอยู่หน้าสามหลังสองนะ คันนี้โหลดหน้าสามหลังสองนะคะ ก็ถือว่าซิ่งซิ่งแบบ ลุยๆกันแบบ โอเค สายซิ่งเขาชอบกันนะแบบเป็นแนววัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงเนาะกับแนวทรงประมาณนี้นะคะ แต่เวลาขับขี่ลงแบบหลุมอะไรก็ระวัดระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเนาะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านมารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเนาะ รุ่นนี้นะคะ Spacecab สามจุดศูนย์ S ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะ ก็บ้านเราก็เรียกว่าไฟตาเพชรนั่นแหละนะคะ ลักษณะแสงของเขาการทำงานของเขาแสงจะกระจายออกด้านข้างนะคะ ให้ความสว่างที่กว้างนะคะ ก็ช่วย เพิ่มความปลอดภัย ให้ผู้ขับขี่ได้อีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้ก็จะออกแบบมาให้แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ ออกแบบเรียงเป็นแนวนอนนะคะ รับกับไฟตัดหมอก ปกติรุ่นนี้ก็ไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ตรงนี้ก็คือ จัดนะคะ แถมโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้เป็นแถม ไฟตัดหมอกให้นะคะ ก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าสิบห้า บาทเนาะ ค่ะ ก็ถือว่าสวยงาม มาตรฐานราคาไม่แพงราคา หกแสน กว่าได้ออปชันขนาดนี้ก็ ถือว่าน่าฟังนะคะ ค่ะ แล้วก็คันนี้กระจังหน้านะคะ ก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเป็นกระจังหน้าสองชั้นขนาดใหญ่เนาะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบสีเทาออกเทาด้านเนาะ มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุ โครเมียมขนาดใหญ่ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะกับคันนี้นะคะ เส้นสายเรื่องของการออกแบบให้ช่วยในเรื่องของการลู่ลมนะคะ และช่วยให้การประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้นเนาะค่ะ ในลักษณะเส้นสายลวดลายรอบๆรถของเรานะคะ อืมค่ะเรามาดูในส่วนของรายละเอียดในส่วนของล้อแม็กคู่หน้าเนาะตัวนี้ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า ด้านหลัง สิบจุดห้า ถามว่าด้านหลังล้นไหม ส่องเลย อ่า ข้างหลังก็จะ อืม ปิ่มๆนิดนึงแล้วกันเนาะค่ะ เห็นไหมค่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกทีนึงว่าจะ จะ จะล้นมากล้นน้อยแล้วพอไปได้ไหมนะคะ ตัวนี้หน้ากว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะคะ เป็นขอบ สิบแปด นะคะ แม็กลายเวลใส่ดุมล้อน็อตล้อคาลิเปอร์สีแดงถือว่า โอเคสวยแบบโดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด ตรงนี้นะคะ สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด เป็นสเปคมาตรฐานที่วัยรุ่นเขาชอบใช้กันนะคะ ก็หน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า เนาะ และในส่วนของช่วงล่าง ด้านหน้านะคะ ค่ะ ก็จะเป็นคอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นเนาะ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างซ้ายขวาโลโก้ Space Cab เป็นสติกเกอร์นะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็น สีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำด้านเนาะออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้นะคะ เป็นไงบ้างนะคะ สวยงามจริงๆนะกับคันนี้นะคะ อืม สีควันบุหรี่เงินเซอร์แม็กใส่แม็กโหลดจัดทรงจบครบเครื่องออกศูนย์ไปเลยนะคะ กับแม็กไลเวลนะคะ แล้วก็เห็นมาแต่ไกลในเรื่องของดุมล้อน็อตล้อสีแดงนะคะอ่า เรามาดูในส่วนของยางแบบด้านหลังที่แบบว่าใส่ สิบจุดห้า ล้นไหม ล้นไหม ก็ถามว่า ก็พอได้นะคะ <laughs> ก็พอได้เนาะ ก็พอได้นะคะ ไม่ถือว่าล้นมาก แต่ถ้าเป็นแม็กห้าก้านมันก็จะล้นมากกว่านี้ไปอีกเนาะ ล้นเยอะก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ อืม อันตรายด้วย <laughs> แต่ก็สวยดีนะคะ แนวซิ่งซิ่งสไตล์สปอร์ตสปอร์ตนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังซีรีส์ยางของเราจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ อยู่ตรงนี้ อืม นะคะ หน้ากว้าง สี่จุดห้า เนาะ ค่ะ และแชสซีตัวนี้ก็จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ประกบกัน สามท่อน ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ เราก็จะไปดูในเรื่องของการโหลด อืม อันนี้นะคะก็จะเป็นเพลาเหนือแหนบเนาะ ก็เราทำการโหลดก็จะมีข้อโหลดเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่เอากระบะไลเนอร์นะคะ ก็รับส่วนลดเพิ่มเติมไปอีก สี่พัน บาทเนาะค่ะ ดีไซน์ในส่วนของไฟท้ายตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ มัลติรีเฟลคเตอร์ ลักษณะโคมก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดให้เข้ากับสมัยยุคของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเรา เป็นหลอดแบบ มัลติรีเฟลคเตอร์ เนาะค่ะ โลโก้ ดี ดี ไอ ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์มาให้ มือจับกระบะท้ายก็จะเป็นสีดำออกดำด้านนะคะ โลโก้ Isuzu D-Max เป็นสติกเกอร์เนาะ ตรงนี้ก็ใส่ค้ำไทเทเพิ่มเติมให้พิเศษเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออก ลืมเพิ่งนึกได้นี่แหละ ตอนเห็น ตอนอัดคลิปนี่แหละ ค่ะ เดี๋ยวค่อยแกะออกให้นะคะ อืม ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Space Cab สามจุดศูนย์ S สีเงินเซอร์แม็ก หรือสีควันบุหรี่นั่นเองราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จัดจบครบเครื่องโหลดจัดทรงใส่แม็กซิ่งออกศูนย์ อืม ออกรถจ่ายไม่ไม่เยอะค่ะ หมื่นสองหมื่นก็ออกรถได้แล้วนะคะ สเปคประมาณนี้ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปรับชมด้านในสำหรับรุ่น Space Cab สามจุดศูนย์ นะคะ เครื่อง สามพัน ของเราเนาะ กุญแจจะได้เป็นกุญแจแบบรีโมทมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าแบบเป็นตัว S หนึ่งจุดเก้า จะได้ยังยังจะได้เป็นกุญแจแบบธรรมดาอยู่เนาะ ตัวนี้รีโมท อ่า เปิดมาด้านในนะคะ ในส่วนของแผงประตู ตรงนี้ก็จะแบบ soft touch มาให้แล้วนะคะ ก็หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมเนาะค่ะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านล่างตรงนี้ก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านในนะคะ ก็สำหรับเครื่อง สามพัน ของเรานะคะ ก็จะมีถุงลมมีละ มีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่ สอง ลูกด้วยกันนะคะ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ มีให้สองลูกซ้ายขวา เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น หนึ่ง ดิน ใส่ ซี ดี เสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้ สาม จุด ทิศทางลมแอร์ พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์นะคะ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นเกียร์นะคะ อืม เป็นเกียร์ manual หก สปีด วิธีการเข้าเกียร์ถอยก็จะมีวงแหวนคล้องแล้วเข้าเกียร์ถอย เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ พวงมาลัยออกแบบมาใหม่ล่าสุด เวลาเราจับจะกระชับมือยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้เราเนาะค่ะ จะกระชับปุ๊บ <laughs> ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราดูในส่วนของหน้าจอหน้าปัดตรงนี้นิดนึงนะคะ อืม เป็นแบบไหนเอ่ย เครื่อง สามพัน อ่า หน้าจอก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ปิดละค่ะ และในส่วนที่ปีใหม่ชอบมากๆเลย ก็จะเป็นในส่วนของดีไซน์ของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะที่ดีไซน์มาใหม่ล่าสุด รุ่นนี้ได้เป็นเบาะหนัง เออไม่ใช่เบาะหนังสิ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นแบบเย็บได้ด้วยด้ายสีเทาเนาะ สังเกตปีกข้างซ้ายขวา จะมีขนาดใหญ่ เวลาเรานั่งจะรับกับสรีระของเราช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย ลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย และถามว่าในห้องโดยสารของรถรุ่นนี้แคบไหม ปีใหม่ก็ว่าไม่แคบเลยนะคะ สังเกตเลยนะคะ พื้นที่เหนือศีรษะจะลดที่วางเท้า กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ก็จะถือว่าแคบกว่าสี่ประตูมานิดหน่อยเนาะค่ะ ก็ไม่ถือว่าแคบมากนะคะ อืมค่ะ โอเค เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของไฟตัดหมอกก็กดปิดเปิดตรงนี้เนาะ ไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องดีกว่าสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สังเกตในเรื่องของตำแหน่งการจัดวาง เครื่องยนต์จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ก็จะช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้เลย Spacecab สามจุดศูนย์ S สีควันบุหรี่นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ราคายังไม่ได้บวกอุปกรณ์นะคะ ราคานี้นะคะเป็นราคาเงินสดเนาะค่ะอ่าสำหรับคันนี้นะคะก็ใส่แม็กจบครบเครื่องออกสูตรไปเลยนะคะ โหลดหน้าสองหลังสามเออหน้าสามหลังสองนะคะ หน้ายางคู่หน้าอยู่ที่ เก้าจุดห้า ด้านหลังอยู่ที่ สิบจุดห้า ถือว่าสวยงามลงตัวมากๆเลยกับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนนะคะ ค่ะลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพ อายุน้อยอายุมากไม่ใช่ปัญหา ไม่มีคนค้ำนู่นนี่นั่นติดเครดิต ลอง inbox เข้ามาสอบถามกันก่อนค่ะ ปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์นะคะ บริการรับจองถึงบ้าน กรณีรับจองออนไลน์ก็โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนะคะ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่โกงแน่นอน สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบ สำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ รอติดตามว่าปีใหม่จะนำเสนอรุ่นไหนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย